ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องลุงนินจาอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกมาดักกุ้งกลางวันนะครับ จะหลับจะนอนสักหน่อย พอเลี้ยงก็ยังจะชวนอีกนะครับวันนี้
ไม่พอลูกค้าสั่งมาเยอะมากกุ้งจม
โอเค วันนี้
วันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับลุง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับเพราะว่า
หางปลาดุกเนาะ
วันนี้ไม่ได้ผสมเหยื่อแต่ก็อาจจะมีเหยื่อ เหลือนานมากครับเป็นเหยื่อ กากมะพร้าว
โคตรเหม็นเลยโอ้
ลองดูว่าเหยื่อเก่าเอาใส่แค่2ชุดครับลองดูว่าเผื่อ
อ่ะ โอเค แต่ส่วนใหญ่เป็นหัวหางปลาดุกเนาะ
ใช่
ง่ายดีนะครับหัวหางปลาดุกก็คือมันง่ายนะครับมันง่ายแล้วก็กุ้งก็ กลางวันกลางคืนมันก็เข้านะครับ ก็คือมันง่ายแต่ว่าสูตรอื่นก็ ใครมีสูตรเด็ดก็มาบอกทักมาบอกได้นะครับ
ครับแต่ถ้าเป็นกากมะพร้าวคั่วถ้าเหมาะสมกลางวันมากครับ
โอเค ครับ ใช่ครับ
ที่ลุงนินจาลองดักดู จะ work
แต่ว่ามันก็ยากนะ
ใช่ครับแต่
ยากนิดนึงแต่ว่าได้ตัวชัวร์ 100%
กลิ่นมันจะอยู่แป๊บเดียว แต่ว่าถ้าเป็นได้ทั้งกลางวันกลางคืนก็คือหัวหางปลาดุกครับผม
โอเคครับ
ง่ายดีครับ
เดี๋ยวไปดูหมายลุงนินจาครับ หมายลุงนินจานะครับนี่ ลุงจาชอบป่าตรงนี้มากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นตรงมือไหมครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปใส่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสหนองใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยเป็นที่เราหากุ้งนะครับ หนองใหญ่มาก เนี่ยครับ โอ้ยทำไม ผมไม่ใส่สูตรพ่อเลี้ยงไม่ลุงนินจาไม่เข้าเลยสูตรพ่อเลี้ยงไม่เข้าเลย บ่อต้องมีกุ้งด้วยนะครับ เหยื่อก็สำคัญนะครับ นะครับเดี๋ยวไปลุ้นใส่กัน หมายนี้เลยใช่ไหมลุงเล็งไว้นานแล้วใช่ไหมหมายนี้หมายใหม่ใช่ไหม
ครับผม
ลองหมายใหม่ดูครับ หลังแรกใส่ไปเลยลุง
ไปเลยนะ
ดักไปเลยอันนี้เหยื่ออะไร
อันนี้เหยื่อพันปีครับ
เหยื่อพันปีโอ้เหม็นที่ผายเลย
<laughs> ลองดู
ลองดูครับ นี่ครับกลางวันต้องใส่ป่านะครับถ้าโล่งๆไม่เข้านะครับ นะครับเดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปครับ นี่ลุงนินจาก็ใส่กระมังมานะครับ
เดี๋ยวลองดูครับ
นี่เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับเดี๋ยวลุงก็จะยัดใส่ปลาตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเทสกันดูครับว่าเหยื่อเก่ากับเหยื่อหางปลาดุกซึ่งอยู่ในป่าเดียวกันเนี่ย มันจะ เป็นยังไง
หมายใหม่นะครับอันนี้เป็นหมายใหม่นะครับ นี่ครับยัดเข้าไปในป่าเลยนะครับ นี่ครับเป็นป่าที่มันอยู่กลางน้ำนะครับ เราคิดว่ากุ้งน่าจะมา หลบอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ลุง <laughs> แง่ว น้ำลึกขนาดนี้เลยลุง
ลองดูครับลองดู
น้ำเคยถ่ายไหมน้ำลึกขนาดเนี้ย
ไม่เคย
อ๋อลองนะครับลองดูครับว่า <coughs> มันสีเข่าป่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเก็บกกลิ้นมาบอกภาษาไทยไร ปกติพ่อเลี้ยง บอกแล้วอีสานเนาะครับเนาะ
ตะปูหาย
อะ
ตะปูหาย
ปูหาย เดี๋ยวต้องช่วยแล้วครับเดี๋ยว
โอเค
อันนี้ถุงอะไรนะ อีกหลังหนึ่งครับโอ้โหใส่น้ำลึกมากเลย
ลองดูลองดู
ไปจัดเข้าไปเลยลุง
อ่ะมุ้งของลุงนินจาเนี่ยมุ้ง2 ปีครับลองดู อ่ะ
<laughs> มุ้งสนามไป
ซ่อมหลายรอบเหลือเกินแล้วครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับหมายใหม่ของลุงนินจาจะเข้าหรือเปล่าครับ วันนี้ลงมาน้ำลึกมากเลย นี่ครับเรา เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทุกคนเด้อครับ พอเลี้ยงกับลุงนินจาก็หนีมาลงทงเลยครับปลอดภัยสุด <laughs>
นั่งก็ไม่กล้าไปครับ
ลงน้ำลงทงลงทาหาอยู่หากิน เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้มองนี้ใส่ไว้ประมาณแค่นี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาลุงนินจาไปสั่งคุณ อู้นถ้าอย่างออกมาคุณครับ ใส่หมายไหมเขาต้องหานะครับเด้อใส่หาว่า กุ้งมันสิอยู่หม่องไหนครับเพราะว่าเขาบ่รู้ว่ามันหม่องกุ้งอยู่หม่องใด ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนเย็นครับ โอ้ลุงพามาอะไรขนาดนี้โอ้ ตายแล้วตายแล้วโอ้โทรศัพท์ตกน้ำว่าไงเนี่ย ไม่รับผิดชอบแล้วเนี่ย นี่เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับเราข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้ นะครับที่เกาะนู้นครับลุงนิจามาใส่ตรงนี้อีกหมายหนึ่งครับ อันนี้เป็นหมายใหม่นะครับเราต้องใส่หาแล้วพี่น้องเด้อใส่หาบ่รู้ว่ากุ้งสิมีบ่ถ้าเขาใส่ไว้หม่องเดียว ถ้าหม่องนั้นบ่มีเขาก็พลาดได้ครับเขาต้องใส่หาได้ครับเด้อ ไปครับ นี่ครับลุงนินจาก็จะ ใส่กลางวันก็หมายป่านะครับต้องมองป่าไว้ ผมว่าหลังเนี้ย1,000,000%ลุงเชื่อผมไหม
100%นะ
1,000,000% เลยเอา
วารันตี้หนึ่ง
ถ้าหลังเนี้ย ไม่ร้องหูเนี่ยผมไม่กินข้าวเลยเอา
โอเคเดี๋ยวซ่อมก่อน
โอเคนะ หมายนี้ฟันธงเลย ถ้าไม่ร้องหูเนี่ยไม่กินข้าวเลยพ่อเลี้ยงอ่ะ
จริงเหรอไม่กินจริงเหรอ
จริงไม่กินเลย
ไม่กินข้าวนะ
ไม่กินข้าวเลยหมายเนี้ย
ไม่กินอะไรอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ตาย ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วครับลุงนินจาก็จะมาเก็บกุ้งนะครับ วันนี้ก็เอากระมังมาด้วย กะว่าต้องได้เต็มกระมังนี้เพื่อเอาไปให้พ่อเลี้ยงทำกุ้งจับครับ วันนี้ต้องเอาไว้ได้ครับ
อะไรครับ
หมายใหม่ครับหมายใหม่วันนี้
ครับมาลุ้นหลังแรกกัน หมอลำกระมวลขนาดเลยพี่น้องเอ้ยติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ เจอไหมลุง
ไปลืมไปครับ
ฮะ
ตายลุงนินจา
โอ้ เอ็นเอ็นเอ็น ตะดำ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 อุ้ยเขาอยู่เขาอยู่
โอ้
เขาอยู่เขาอยู่พี่ แก้ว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 ครับแก้ว ต่อมาต่อมา ต่อมาหลังหันมาให้ลูก ทัวมึงเนี่ย เขาอยู่ครับเขาอยู่แต่ว่าบ่หลายปานไหนครับแต่ว่าใส่สวยๆเลยครับนี่ นี่กุ้งมันอยู่นี่
<laughs> กุ้งเพิ่งเข้าเลยใช่ไหม
กุ้งกำลังเข้านะเนี่ย
อืม
ไหนครับโอ้หลังแรกแหกมันแล้วครับแก้ว ไปครับ สวยๆครับบ่หลายแล้วครับแต่ใส่ไงสวยเลยครับไปครับหลังต่อไปครับ ครับมาลุ้นอีกหนึ่งหลังครับ ใส่ไว้บ่ายสองครับตอนนี้ก็5:30ครับ เห็นบ่ลุง
เห็น
เอ็นเอ็นเอ็น แทกบ่ลุงแทกบ่
โอ้อยู่ข้างนอกนั่นเนี่ยกุ้ง
ฮะ กุ้งกำลังเข้าอู้ยพี่น้องเอาสวยๆเลยครับ มาหัน นี่ครับ กุ้งสวยๆเลยครับนี่ แก้ว กุ้งกำลังเข้าเนาะ
ระวังเข้า
อะไรเฮ้ยแบงค์ กุ้งสวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ ใส่ไป3 ชั่วโมงหนึ่งครับ มาลุ้นกันอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง
ตรงนี้จะเป็นที่ลึกนะ
โอ้ลุงทำไมมาใส่ลึกจังชอบจังนี่ลึกๆเนี่ย
ลองดู
ลองอีกแล้ว ลองตลอด
อยู่แล้วเนาะที่ลึกเนี่ย
ฮะ เห็นปะ จนถ่วมหัวไหมครับ เห็นไหม
ไม่เห็นนะ
ฮะ อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ยฝั่งขวดเนี่ย เจอยัง
เจอแล้ว
โอ้น้ำเพียงคอเลยครับลุงนินจาใส่ไหม กุ้งมันที่ มันอยู่ยางลึกแท้ ให้ลุ้นกันครับว่าที่เขาวะ อู้ยกุ้งสวยๆเลยครับ
อืม
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง คนน่ะลงเด้งลงเด้งอยู่ ต่อมาต่อมา นี่ครับใส่สวยๆเลยครับนี่ เอาจับใส่กระมังลุง ใส่ไปข้าวเดียวเลยครับ คนน่ะ โอ้ยลงเด้งลงเด้งสดมากไปก้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดใกล้ๆเลี้ยงครับลุงนินจา <laughs> รุ่นไม้ใหม่ของลุงนินจานะครับ มีเถียงปลาบ่ลุง เจอไหม
อื้อหือหอยเชอรี่
โอ้ย แก้วแก้วลุงแก้วคุณครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง งามเลยครับ โอ้โหเอามาใส่กระมัง เป็นครับ2 กรัม3 กรัม อันนี้เป็นไม้ไหม้ด้วยครับเด้อไม้ทดลองพอได้อยู่ครับ ผมว่าเราลองมาใส่กลางคืนดูเนาะพี่เนาะ
ครับ เดี๋ยวลองดู
อันนี้กลางวันเราโอ้2
กลางคืน
ชั่วโมงเอง บ่หน่อยได้ครับเดี๋ยวผมดีถอนให้เบิ่งพี่น้อง มันสากันอยู่มันก็ยังว่า นะครับ ถ้ามันนี่ก็ได้ก้อยแล้วครับเนี่ย ไปครับหลังต่อไปครับ ครับมารุ่นไม้หมองนี้อีกครับ ของลุงนินจาสิหมานบ่พี่น้อง หมูเห็ดเหาะพร้อมบ่
<laughs> ลองดู เผื่อกุ้งจะหลงมา
ลุ้นกันครับพี่น้องเอ้ย สวดเลยพี่น้องเอ้ย พี่ แก้ว หุบลงหุบหุบหุบลงหุบลงหุบหุบลงเออ เฮ้ย ให้พี่น้องมึง นี่ครับกุ้งสวยๆเลยครับเนี่ย แก้วครับเนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง งามเลย ขนาดไซส์แค่2 ชั่วโมงหนึ่งไหมครับ ไปครับหลังต่อไปครับ โอ้แก้มเลยครับเนี่ย โอ้แก้วแก้วแก้ว ไปครับหลังต่อไปครับ โอ้ เป็นไร
แบกไม่
โอ้
โอ้ย
ตอนนั้นมันเป็นเนินนั่นน่ะ
มันเจ็บตัวแล้ว
โอ้ตาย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 
ไม่ไหวแล้วเปล่าพวกนี้ไม่ไหวไหม
ไม้ตัวเองใส่จำไม่ได้
โอ้ย
ไม่กุ้งออกหมดแล้วมั้ง เข้าไหมลุง
ไม่เข้าเข้าอยู่
เฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่
โอ้
โอ้อยู่ข้างล่างเอาตั้งเข้ามาตั้งเข้ามาลุง หมดนะครับว่าเขายังไงหมด
มันขาดนั่นน่ะ
มีแต่กุ้งอ้อยต้อยเลยครับเนี่ย นะครับ สวยๆเลยครับ
ล้วงกันดีกว่ารอบนี้ขี้เกียจทุบ
นี่ครับลุงกับหมันอยู่ด้วยครับเนี่ย มันแล้วครับ เห็นไหมลุง
มองไม่เห็น
ฮะ ใส่ไว้ไหน
แถวนี้แหละมันมืด
ใกล้ขนาดนี้เลยหรือ
ไม่น่าไกลนะ
ฮะ
แถวนี้เรามีไหม
เจอยัง เข้าไหม โอ้ยเข้าอยู่ ขยับมาขยับมาลุง นู่นน่ะ โอ้มืดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเข้าบักหลายเลยครับนี่พุ่นน่ะไม่ต้องกุ้งอ้อยต่อยเลยครับ มืดแห้ง ไป ไหนลุงเข้าป่ะโอ้เข้าอยู่ ไป
เป็นไงล่ะ
นั่นก็บอกแล้วว่ามึงเข้า
ไงล่ะ
บอกแล้วนี่พ่อบอกว่าถ้าไม่เข้าพ่อจะไม่กินข้าวเลยหมายเนี่ยที่พ่อเลือก
แต่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยว
จะกินก๋วยเตี๋ยว